สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา <laughs> คุย แบบไม่มีสคริปต์อีกแล้วนะครับ แต่ว่ามีหัวข้อนะ มีหัวข้อว่านะ ดูจาก ภาพหน้าปกคลิปเอานะฮะ ก็บอกว่า ทำอย่างไรถึงจะหมดหนี้นะครับ ผ่อนบัตรเครดิตมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ สรุปก็คือ เริ่มเป็นหนี้บัตรเครดิตกันตั้งแต่ หนุ่มๆสาวๆนะฮะ เพิ่งเริ่ม ทำงานเรียนจบมาได้ <laughs> ไม่ใช่สิเออเรียนจบเนี่ยถูกแล้ว เรียนจบแล้วก็เริ่มทำงานมาได้สักสองปี สองปีก็ เริ่มมีบัตรเครดิตนะจากวงเงินไม่กี่หมื่นนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเพิ่มวงเงินขึ้น แล้วก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนบัตรมากขึ้น เรื่อยๆนะฮะ อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ กลางๆนะ ผ่านไป <laughs> ผ่านไปจนอายุ สี่สิบ แต่งงานมีลูกมีเต้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะถ้าเกิดถือบัตรเครดิตเนี่ยมันสมมุติมีมีอยู่ สี่ ใบ สี่ ธนาคาร ถือบัตรเครดิตกันมัน ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบห้า ปี นี่มันไม่หมดสักทีเว้ย <laughs> นะ ลองนึกดูนะ สมมุติว่าเริ่มทำงานเงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วกัน เอ่อ บัตรเครดิตให้วงเงิน สอง เท่า อ่ะ สมมุติ สอง เท่า วงเงิน สามหมื่น อืม ก็เริ่มเป็นหนี้กันไป เริ่มเป็นหนี้กันมานะก็เต็มวงเงิน เต็มไปเต็มมาจ่ายขั้นต่ำหมุนไปหมุนมา ผ่านไป ห้า ปี บัตร บัตรเครดิตมันก็ให้วงเงินเพิ่มมาอีก จาก สามหมื่น เป็น ห้าหมื่น แทนที่จะแบบว่าวงเงินจาก สามหมื่น มาเป็น ห้าหมื่น เนี่ย เท่ากับเรามีเงินส่วนต่างอีก สองหมื่น ที่เราสามารถรูดได้ เอาไว้ใช้ ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน นะครับ ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่า เหตุการณ์จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ สมมุติว่า เออ ได้วงเงินบัตร เครดิตมา สามหมื่น เขาก็ขยายให้เป็น ห้าหมื่น ไม่ถึง สาม เดือนอะ <laughs> เต็มวงเงิน ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ใช้วงเงิน ห้าหมื่น ไปอีกสัก สามสี่ ปี เพิ่มมาให้อีก อ่ะ เป็น แปดหมื่น นะครับ เพิ่มมาให้อีกเป็น แปดหมื่น สักพักก็ขยับจาก เต็มบัตร บัตรเต็มอยู่ที่ ห้าหมื่น ก็มาเต็ม แปดหมื่น อีกนะ ไม่กี่เดือน นะครับ ก็ขึ้นมาอีก แสนสอง แสนห้า สุดท้าย แสนแปด สองแสน จนอายุ ห้าสิบ อาจจะวงเงินบัตร สองสามแสน แล้วก็ได้ นะครับ ก็เต็มอ่ะ เต็มหมด นี่แหละคือตัวล่อที่บัตรเครดิตมันเอามาล่อคุณนะฮะ ด้วยวงเงินที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เขาอาจจะ ดูพฤติกรรมคุณนะครับก่อนที่จะเอ่อให้มานะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรเป็นตัววัดนะฮะว่าการงานคุณยังมั่นคงอยู่หรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจจริงๆนะเพราะว่าบางทีวงเงินบัตร เครดิตเนี่ยมันก็เพิ่มให้เองนะมันไม่เช็คไม่อะไรเลยนะปรากฏว่า บางทีเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าไงมันก็ เปลี่ยนแปลงสถานะทางด้านการเงินการธนาคารเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางด้านทางการธนาคารเปลี่ยนแปลงสถานะทางด้านการทำงานไปแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ทำงานแล้วก็ได้จากทำงานประจำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วบัตร บัตรเครดิตมันก็เข้าใจว่าอย่างนั้นตอนนี้ก็อาจจะลาออกมาค้าขายส่วนตัวแล้วก็กิจการอาจจะดีหรือไม่ดีก็ว่ากันไปแต่ว่าเขาก็ยังผ่อนบัตรเครดิตใบนั้นดีอยู่นะก็เพิ่มวงเงินให้เขาเรื่อยๆนะ ลองนึกดูนะครับเป็นหนี้กันตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าจนถึงอายุห้าสิบก็ยังใช้บัตรธนาคารนี้อยู่ขยายวงเงินเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากหลักหมื่นมาเป็นหลักหลายแสน นะครับบัตรเครดิตเนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันคิดกันที่อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะสมมุติเป็นหนี้บัตรมันอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบ ปีนี่เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่ร้อยเท่าอ่ะ <laughs> คือมันได้มันได้คืนกันมันจนคุ้มแล้วอ่ะบัตรบัตรเครดิตใบนั้นมันได้คุณจนคุ้มแล้วอ่ะ นะสมมุติไม่ต้องไม่ต้องขยายวงเงินเพิ่มนะสมมุติว่าวงเงินบัตร หนึ่งแสน บาทได้ปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ห้า ปีก็ทบต้นแล้ว นะครับ นะครับ สิบปีก็ สิบปีก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ห้าปีทบต้นน่ะประมาณสิบปีเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับ ถูกไหมเกือบสองเท่าแล้ว <laughs> ลองคูณไปดูนะว่าธนาคารน่ะเขากินดอกเบี้ยคุณไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นเผลอๆก็มากกว่าร้อยแปดมากกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดโดนค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นอะไรเข้าไปอีก นะครับนี่แหละนะหลายๆคนก็ถึงจะถามว่าแล้วทำไมมันยังจะให้ทำยังไงเนี่ยมันถึงจะหมดหนี้ เออนะทำยังไงดีวะถึงจะหมดหนี้ นะครับก็จะมีคำถามว่าอยากหมดหนี้บัตรเครดิตจะทำยังไงดีนะวันนี้ผมบอกก่อนนะครับวันนี้ผมจะพูดในเรื่องของหนี้อยู่สองตัวนะครับคือหนี้บัตรเครดิตแล้วก็ วงเงิน OD นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกัน นะครับผมมักจะมีคำถามเข้ามาว่าอยากหมดหนี้บัตรเครดิตจะทำยังไงดีนะบางคนก็บอกว่า ทำธุรกิจนะครับมีวงเงิน OD อยู่ นะใช้มาประมาณสิบกว่าปีมันไม่ลดวงเงินเลยวงมันยังเป็นหนี้เท่าเดิมอยู่ทำยังไงดีเนี่ยธนาคารมันเอาเปรียบเรามากเลย เราจ่ายเงินให้มันตลอดมันดอกเบี้ยมันไม่ลดเลยเงินต้นมันไม่ลดวงเงินมันก็เต็มอยู่งั้นน่ะ นะเหมือนกันนะครับในฝั่งบัตรลูกหนี้บัตรเครดิตก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเข้ามาเป็นสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีได้วงเงินมาเท่านี้จ่ายเงินจ่ายไปเท่าไหร่วงเงินมันก็ไม่ลดสักที ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนๆครับ มีสติก่อนนะครับ นึกดูดีๆนะครับ เพื่อนๆจ่ายหนี้บัตรเครดิตไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ลดเป็นไปได้อะครับ <laughs> มันเป็นไปได้อะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ข้อแรกเลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ เขาให้เราจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไปพูดถึงช่วงโควิดนี่นะฮะ เพราะโควิดเขาให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้ผมอัดคลิปณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดสมมติคลิปนี้มันเป็นคลิปในอดีตไปแล้วนะ ช่วงสถานการณ์ตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ย มันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมันระบาดนะ เศรษฐกิจตกต่ำมากนะครับ เขาก็ลดขั้นต่ำบัตรเครดิตลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บัตรเครดิตทั่วไปเนี่ยเขาให้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลายคนบอกว่าเฮ้ย กูจ่ายบัตรมา ห้าปี สิบปี วงเงินแม่งไม่ลดเลย แบงค์แม่งเคี้ยจริงๆ แม่งโกง แบงค์แม่งขี้โกง ดอกเบี้ยแม่งเคี้ยว แม่งกิน อ่ะช้าก่อน ช้าก่อน <laughs> คุณรู้ก่อนแล้วหรือเปล่าว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตอะมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนทำนะ อย่าไปโทษคนอื่น แบงค์เขาบอกคุณทุกอย่างนะ ในสนยงสัญญาทั้งหลายคุณต้องอ่านนะ เออ ถ้าเกิดคุณไม่อ่านคุณไปว่าเขานะ แต่จริงๆส่วน ส่วนใหญ่หลักการเขารู้กันอยู่แล้ว คน คนทำบัตรเครดิตก็รู้อยู่แล้วอะว่ามันโดน โดนดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คุณมีวงเงินบัตรเครดิต หนึ่งแสน บาทนะครับ ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหม ถูกปะ ดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเขาให้คุณจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท เดือนนึงเนี่ยคุณใช้วงเงินเต็มเนี่ย หนึ่งแสน บาท คุณต้องจ่ายขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ เป็นดอกเบี้ยสัก หนึ่งพันห้าร้อย อ่า เป็นเงินต้น แปดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณจ่ายเข้าไป หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เอ่อ มันจะไปตัดต้นหรือตัดภาระหนี้ลง แปดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรเครดิตของคุณใบเนี้ย พอคุณจ่ายไปหมื่นนึงปุ๊บ ตัดดอกเบี้ยไป หนึ่งพันห้าร้อย มันก็จะเหลือต้น ตัดไป แปดพันห้าร้อย มันก็จะเหลือต้น เก้าหมื่น เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพัน ใช่ไหม ห้าร้อย นะ นะ สรุปก็คือคุณจะเป็นหนี้ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่คุณบอกเนี่ย จ่ายเข้าไปแม่งตั้งหมื่นนึง แม่งก็ไม่หมดหนี้ <laughs> อย่าคิดเข้าข้างตัวเองแบบนั้น ถ้าคุณจ่ายไปหมื่นนึงจริงๆอ่ะ มันจะไม่หมดหนี้ได้ไงวะ ก็มันไปตัดต้นตั้ง แปดพันหนึ่งร้อยห้า ไอ้ แปดพันห้าร้อย มันไปตัดต้นตั้ง แปดพันห้าร้อย เอาสมมติ คุณจ่ายเข้าไปหมื่นนึง ไปตัดต้น แปดพันห้าร้อย ไปตัดดอก หนึ่งพันห้าร้อย คุณก็จะเหลือเงินต้นบัตรเครดิตใบเนี้ยก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถูกเปล่า พอเดือนถัดมาเขาก็ให้คุณจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ เก้าพัน กว่าบาท ก็ไปตัดดอกประมาณ พัน พันสี่ นะ ไปตัดต้นประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ แปดพัน ถูกป่ะ เออ มันก็ไปตัดต้นลงไปอีก มันก็จะเหลือ แปดหมื่น กว่า เหลือ แปดหมื่น กว่า เหลือ เจ็ดหมื่น กว่า เหลือ หกหมื่น กว่า เหลือ ห้าหมื่น กว่า ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย ขั้นต่ำที่ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ แต่ไม่น้อยกว่า พันหนึ่ง มันก็จะจ่ายไปเรื่อย มันก็หมดดิ มันจะไม่หมดหนี้ได้ยังไงวะ <laughs> ถูกไหม เพราะดอกเบี้ยมันแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่อเดือนน่ะ แต่เขาให้คุณจ่ายขั้นต่ำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้ หรืออย่างน้อยต้อง พันหนึ่ง หรือ สองพัน ผมไม่แน่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็หมดหนี้ครับ ถ้าจ่ายอ่ะ แต่คุณก็จ่ายใช่ไหม คุณก็จ่ายบัตรเครดิต คุณก็จ่ายไง เออ แต่ทำไมมันไม่หมดหนี้ ก็มึง มึงจ่ายไปแล้วมึงก็กดมาใช้ใหม่ แล้วไม่หมดหนี้ได้ไงวะ ถูกเปล่า แล้วมึงจะไปโทษใครได้อ่ะ มึงก็โทษตัวเอง คุณต้องโทษตัวเองนะ อย่าไปโทษคนอื่นนะ อย่าไปโทษธนาคาร อย่าไปโวยวายว่า โอ้ยเนี่ย ที่กูจ่ายบัตรเครดิตให้มันมาเป็นสิบปี มันนี่แม่งไม่ลดเลย แบงค์นี่แม่งเลวจริงๆ กินดอกเบี้ยกูมา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ลองนึกดูดีๆนะ ที่มันไม่หมดหนี้เพราะอะไร เพราะคุณหรือเปล่า คุณจ่ายไปแล้วคุณก็มารูดใช้ คุณจ่ายไปแล้วคุณก็รูดใช้ นะ สมมุติว่าโอเค เราเก่งมากเลย เราจ่ายไปเรื่อยๆ ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่รูดใช้ เราไม่ชู เราไม่รูดใช้เลยนะ ผ่านไป สี่ห้า เดือน เอ่อ วงเงินคุณจากแสนหนึ่งเต็มวงเงิน คุณอาจจะเหลือแค่ประมาณ คุณอาจจะเหลือหนี้อยู่แค่ประมาณ หกหมื่น ก็ได้ นะครับ คุณยังมี ยังมีแกปที่จะสามารถเอาไปรูดใช้ได้อีก สี่หมื่น สุดท้ายร้อยทั้งร้อยอ่ะ หลายคนก็จะเอามารูดใหม่อยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็เอามารูดแล้วก็เต็มวงเงินอีกดี แล้วก็มาบ่นเขาว่าโอ๊ยจ่ายไปตั้งเยอะแม่งไม่หมดนี่ แหมอย่ามา เขาเรียกว่าไง เป็นคำพูดปลอบใจตัวเองเลย อย่ามาปลอบใจตัวเองให้มันตัวเองดูดีเลย อย่าดราม่ากับตัวเองเลย ให้มันดูดีอ่ะ <laughs> ผมเองผมก็เป็นอย่างคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ เป็นนะ แต่ผมไม่มาบ่นว่า เอ้ย กูจ่ายบัตรเครดิตเท่าไหร่มันก็ไม่ลด ก็มันจะไปลดได้ไงวะ ก็กูจ่ายแล้วกูก็ใช้ จ่ายแล้วกูก็ใช้ฮะ เออ คือผมมีวิธีนะ ผมมีวิธีสองวิธีนะ พูดตั้งนานนะ <laughs> ก็จะบอก บอกวิธีนะ ผมมีวิธีสองวิธีนะ คือหนึ่ง คุณไปยืมเงินใครก็ได้ เอาไปปิด เอาไปปิดหนี้บัตร แล้วคุณยกเลิกบัตรไปเลยอะ แล้วคุณก็ไปใช้หนี้คนนั้นคนเดียวอะ จะให้ จะให้เขาคิดดอกเบี้ยเท่ากับบัตรเครดิตก็ได้นะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ให้คิดไปแบบลดต้นลดดอกอะ คุณก็เอาไปจ่ายเงินกับเขาอะ ถ้าสมมติคุณกู้แบงค์ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณกู้แบงค์ได้ คุณกู้แบงค์ คุณ การที่คุณจะไปกู้แบงค์มาปิดบัตรเครดิตที่ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ด้วยความที่คุณต้องเป็นคนฉลาด คุณต้องไปกู้ธนาคารที่ดอกเบี้ยมันไม่ ไม่แพงกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าธนาคารดอกเบี้ยมันแพงกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มากู้มาปิดเนี่ย คุณ คุณอย่าใช้คำว่าโง่เลย คุณไม่ฉลาดแล้วกัน นะครับเอาสมมติคุณไป กู้เงินบัตรไอ้แบงก์อะไรก็ได้ที่ดอกเบี้ยถูกกว่านี้สมมติดอกเบี้ยแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอามาปิดหนี้บัตรเครดิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอปิดเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปผ่อนกับไอ้เจ้าหนี้ใหม่ถูกไหมอ่าเป็นงวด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 จนหมดหนี้อ่ะสามปีห้าปีแล้วแต่กำหนดกัน คุณก็จะหมดหนี้นะ อืม คุณก็จะหมดหนี้นะ ถูกป่ะแล้วคุณก็ต้องยกเลิกบัตรเลยนะคุณต้องยกเลิกบัตรเครดิตใบนี้ไปเลยนะครับ เออต้องยกเลิกบัตรเครดิตใบนี้ไปเลยไม่ต้องเอามาใช้อีกแล้ว นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือว่า คุณก็จ่ายไปโดยไม่คุณไม่ต้องใช้อ่ะ <laughs> คุณทำได้ไหมล่ะอย่างที่ผมบอกจ่ายง่ายๆจ่ายขั้นต่ำไป นะแสนหนึ่งจ่ายขั้นต่ำหมื่นหนึ่งก็จ่ายไปพอเดือนถัดมาขั้นเงินต้นเงินต้นมันก็เหลือ เก้าหมื่น กว่าก็จ่ายไปขั้นต่ำ เก้าพัน อีกเดือนนึงก็ แปดพัน อีกเดือนก็ เจ็ดพัน เดือนก็ หกพัน ห้าพัน สี่พัน ประมาณ ถ้าคุณจ่ายขั้นต่ำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ มันจะขั้นต่ำแต่อย่างน้อยไม่ไม่ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าพันหรือ สองพัน นี่แหละ ประมาณสิบประมาณไม่เกินปีครึ่งอ่ะ คุณจะหมดหนี้บัตร เครดิตไปนั้นเลยคุณจะหมดหนี้เลย นะคุณจ่ายแล้วคุณไม่ต้องใช้อ่ะ เออ แค่นั้นเองวิธีการง่ายๆจ่ายแล้วไม่ต้องใช้ก็คือหมดหนี้ นะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเออเขาเรียกว่า กลัวตัวเองกลัวใจตัวเองทำไม่ได้ ก็เอาบัตรนั้นแม่งมาหักทิ้งแม่งเลย <laughs> เอากรรไกรตัดทิ้งแม่งเลย หรือไม่ก็ต้องหรือไม่ก็ไม่ต้องไม่ต้องพกเก็บไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่ที่แม่งหายากๆหน่อยอ่ะเออแต่เราต้องไม่ลืมนะว่าเราไปวางไว้ที่ไหนอ่ะ นะไม่ต้องพกอ่ะแล้วก็ ใช้เงินสดไปแล้วก็จ่ายบัตร เครดิตไปขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆก็หมดหนี้ อืม หรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะไอ้นี้ส่วนตัวผมเองผมก็ทำอยู่นะ เพราะผมอ่ะก็แนะนำเพื่อนๆได้แต่ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันหรอก <laughs> เพราะว่าใจมันไม่แข็งพอนะครับพอมีวงเงินบัตรแสนหนึ่งสักพักหนึ่งกดหนี้ลงไม่ใช่กดหนี้หมายถึงว่า อ่าลดยอดหนี้ลงไปเหลือสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น เดี๋ยวสักพักกิเลสแม่งก็มาอยากได้นู่นอยากนี้ก็ไปรูดซื้ออีกอ่ะ นี่ผมเองเนี่ยก็บอกสารภาพเลยผมไม่ ไม่ตอแหลว่าผมก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็นแต่ว่า ผมใช้วิธีนี้ครับผมเก็บเงินไว้ไว้อีกบัญชีหนึ่งต่างหาก เก็บไว้เลยต่างหากนะครับ คุณอยากเก็บไปเท่าไหร่ก็ว่าไปอย่างผมเนี่ยไม่มีเงินเดือนประจำ ผมมีรายได้เข้ามา เป็นช็อตๆผมก็จะเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปเก็บไปเรื่อยๆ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 เป็นเงินสด ตอนนี้ผมมีเงินมากพอที่จะปิดหนี้บัตร เครดิตแล้ว อ่าแต่ก็ยังไม่กล้าปิด <laughs> เพราะเสียดายเพราะเสียดายเงิน สมมติผมมีวงเงินบัตรเครดิตตอนนี้อยู่แสนแปดผมก็มีเงินที่จะไปปิดหนี้บัตรตัวนี้แสนแปดแล้วผมต้องยกเลิกมันน่ะ แต่ถ้าผมไม่ยกเลิกมันผมกลัวเลยรู้ป่ะ ผมเก็บเงินมาแสนแปดแล้วผมเอาเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิตเนี่ย แล้วผมไม่ยกเลิกมันอะ ผมกลัวว่า อีกไม่เกิน สามสี่ เดือน ก็กลับมาเต็มวงเงินอีกอะเท่ากับก็กลับมาเต็มวงเงินแสนแปดเหมือนเดิมอะแต่แต่เงินที่ผมเก็บมาแสนแปด เกือบปีสองปีเนี่ย มันหายไปเลยอะ <laughs> นี่แหละคือความยากลำบากของการที่จะ เอ่อลดหนี้บัตรเครดิตลงนะ นี่คือความยากลำบากจริงๆคือสรุปสุดท้ายนี่มันคืออยู่อยู่ที่ใจตัวคุณเองนะ มันอยู่ที่ใจตัวคุณเองนะเพราะมันมีคำถามอย่างเงี้ยที่เข้ามาหาผมตลอดเวลาว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยจะต้องทำไงถึงหมดหนี้ช่วยสอนหน่อยผมบอกเฮ้ยมันไม่ต้องสอนหลักการก็คือคุณก็จ่ายหนี้เขาไปแค่นั้นเองคุณก็ไม่ต้องใช้ก็มีหลักการแค่นั้นน่ะ <laughs> ไม่มีหลักการอะไรมากกว่านั้นนะหรือว่าหรือว่าจ่ายไป ใช้น้อยกว่าจ่ายผมมักจะ ผมเคยทำคลิปไปแล้วไม่ใช่มักจะนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่า เอออยากหมดหนี้บัตรเครดิตนะฮะโดย ไม่ต้องกู้จากที่อื่นมารีไฟแนนซ์น่ะคือคุณก็ จ่ายให้มันมากกว่าที่คุณใช้ แค่นั้นเอง นะครับจ่ายให้มันมากกว่าที่คุณใช้จ่ายหมื่นนึงนะ ก็ใช้ ใช้สัก สามสี่ พันนะครับก็แค่นั้นเองก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะแบบไม่หักดิบ จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแบบไม่หักดิบ นะครับอันนี้จบในส่วนของบัตรเครดิตก่อนนะทีนี้มาดูในส่วนของวงเงิน OD กันบ้างนะเพื่อนๆหลายคนบอกว่าวงเงิน OD คืออะไรวงเงิน OD ก็คือสินเชื่อ Overdraft นะครับคือเบิกเงินเกินบัญชีนะครับ มันก็จะคล้ายๆบัตรเครดิตนั่นแหละ แต่ว่าบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเราจะเอาไปใช้เนี่ยเราต้องไปรูด รูดซื้อสินค้าหรือเอาบัตรไปกดเงินสดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแต่ว่าวงเงิน OD เนี่ยเวลาจะเอาไปใช้เนี่ย จะต้องตีเช็คนะครับเขาจะมีบัญชีเช็คให้คุณ ก็คือวงเงินหนึ่งล้านบาทคุณก็ตีเช็คใบเดียวก็เลยก็ได้หนึ่งล้านบาทออกไป นะครับ เออวงเงิน OD เนี่ยเขาเอาไปทำธุรกิจนะสำหรับคนทำธุรกิจนะเช่นคุณทำธุรกิจซื้อมาขายไป นะซื้อเอ่อซื้อมาขายไปอะไรเดีย คิดไม่ออกอ่ะ <laughs> ซื้อมาขายไปเหล้าเบียร์แล้วกันนะซื้อมาขายไปเหล้าเบียร์นะเป็น เป็นยี่ปัวซาปัวให้เหล้าเบียร์ นะครับมีวงเงินบัตรเออไม่ใช่สิมีวงเงิน OD อยู่สองล้านนะก็ซื้อของจากเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ก็ว่าไปก็ตีเช็คให้ให้ dealer ให้ซัพพลายเออร์ใหญ่ๆไปเขาก็เอาของมาส่งคุณที่บ้าน นะครับส่งที่โกดังส่งที่ร้านนะครับอ่าสมมติคุณตีใบละห้าแสนสั่งซื้อในระยะเวลาใกล้เคียงกันสักต่างกันสักสองอาทิตย์นะของคุณก็เต็มโกดังเลยนะครับ หนึ่งล้านบาท นะครับเขามาส่งของพอคุณมีคุณเป็นคนขายส่งเนี่ยเป็นแต่เป็นเป็นแค่แบบซาปัวยี่ปัวซาปัวนะแล้วก็ เขาสั่งของคุณ คุณก็ขนของไปขายเขา พอขายของของเขาเสร็จคุณก็ได้เงินกลับมานะครับ ในหลักการที่ถูกต้องคือได้เงินกลับมาต้องเอาเงินเข้า OD นะครับ แต่บางคนไม่เอาเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมามันก็เหมือนบัตรเครดิตนั่นแหละนะสุดท้ายเนี่ยโอเงิน OD เนี่ย มันไม่มีขั้นต่ำ มันไม่มีจ่ายขั้นต่ำเหมือนบัตรเครดิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีความเสี่ยง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมมุติว่าเอ่อคุณมีวงเงินกู้บัตรเอ่อวงเงิน OD อยู่หนึ่งล้านบาท แล้วเขาคิดดอกเบี้ยคุณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็เอ่อเท่ากับประมาณ เจ็ดพัน แล้วกันตีว่า เจ็ดพัน เลขกลมๆนะครับวงเงิน OD คุณหนึ่งวงเงินหนึ่งล้านเต็มปุ๊บพอสิ้นเดือนก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ดพัน พอดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ดพัน มันเกินหนึ่งล้านเท่ากับคุณจะเป็นประวัติไม่ดีนะ ในเครดิตบูโรจะขึ้นประวัติไม่ดีนะ เอ่อ คุณก็จะตีเช็คไม่ได้แล้วเพราะวงเงินคุณเกินไป เจ็ดพัน คุณก็ต้องเอาเงินไปตัด บัตรไป เจ็ดพัน ไม่ใช่บัตรไม่ใช่บัตรสิไปตัด OD เจ็ดพัน วงเงินคุณก็เต็มคุณก็รูดคุณก็ตีเช็คออกไปไม่ได้อยู่ดี นะครับคุณก็ตีเช็คออกไปไม่ได้อยู่ดีทีนี้เดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีวงเงิน OD นะ แนะนำว่านะครับแล้วคนที่คนที่มีวงเงิน OD และใช้วงเงินเต็มนะ แนะนำว่านะครับ ก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนเอาเงินไปเอาไปใส่ก่อนนะ สมมุติว่าคุณมีวงเงิน OD หนึ่งล้านบาทแล้วสิ้นเดือนคุณต้องโดนดอกเบี้ย เจ็ดพัน นะคุณเอาเงินไปใส่ก่อนสักวันคือใส่ก่อนสักสองวันนะ สมมุติคุณคุณรู้อยู่แล้วแหละดอกเบี้ยมันประมาณเท่าไหร่ประมาณ เจ็ดแปดพัน คุณก็ใส่ไปเลย แปดพัน แล้ววงเงิน OD คุณก็จะเป็น เก้าแสนเก้าหมื่น เท่าไหร่ สองพัน อืม เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วพอ สิ้นเดือนปุ๊บ OD มันดอกเบี้ยมันมาปุ๊บมันก็ตีปุ๊บเท่ากับคุณเต็มวงเงินพอดี แต่ถ้าเกิดคุณรอให้วงเงิน OD คุณเต็มแล้วคุณก็รอให้ดอกเบี้ยมันเกิดขึ้นทุกสิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนแล้วคุณค่อยมากลบอีกทีวันที่สองวันที่สามของต้นเดือนถัดไปเนี่ย ประวัติคุณจะไม่ดีนะครับในในระบบ เครดิตบูโรเนี่ยมันจะขึ้นประวัติคุณไม่ดีเขาเขาเรียกว่ามันจะมีดอกเบี้ยเกินวงเงินตลอดเวลาไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า สัญญาณมันบอกแล้วไอ้นี่เตรียมตัวตาย <laughs> เพราะ OD มันไม่หมุนละธุรกิจแม่งเดี้ยงละ นะครับอันนี้คือกรณีวงเงิน OD นะครับหลายคนก็บอกว่าไม่หมดสักทีก็เหมือนกันนั่นแหละ นะครับคุณอยากหมดหมดวงเงิน OD ไหมล่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คุณทำธุรกิจซื้อมาขายไปขายส่งเหล้าเบียร์ นะครับเอ่ออย่างที่ผมบอกในหลักการก็คือคุณได้วงเงินมา หนึ่งล้านบาทคุณก็ตีเช็คออกไปนะสมมุตินะห้า ห้าแสนใบนึงแล้วก็อีกอาทิตย์นึงก็ห้าแสนใบนึงแล้วก็ซื้อของเข้ามาเต็มโกดัง ใช่ป่ะอยากหมดหนี้ใช่ไหม อยากหมดหนี้ไม่อยากมีวงเงิน OD แล้วไม่อยากเสียดอกเบี้ย คุณคุณก็ขาย ขายของที่อยู่ในโกดังคุณทั้งหมด สมมุติสมมุติว่าขายได้ สมมุติว่าขายได้ยกล็อต คุณขายได้มาคุณก็เอาเงินไปปิด OD สิ เออ แล้วพอถึงพอถึงเวลาที่คุณจะต้องซื้อของมาขาย คุณก็ตีเช็คออกไปใหม่ นะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ผมส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าบอกว่าก็ขายของที่เป็นสต็อกสินค้าของเราเนี่ย เอามาปิดมากลบวงเงิน OD สิวะ มันจะมันจะไปยังไงเนี่ย มันก็มีวิธีนี้แหละนะ ปรากฏว่า เป็นวงเป็นหนี้วงเงิน OD หนึ่งล้านบาทนะ แทนที่จะมีสต็อกสินค้าประมาณ ล้านสองถึงล้านสามด้วยซ้ำนะ เพราะมันหมุนไปหมุนมา มันต้องมีมันมีต้องมีกำไรสะสมเป็นรูปแบบสต็อก แต่ปรากฏว่า วงเงิน OD หนึ่งล้านบาท แต่มีสต็อกเหลืออยู่แค่ห้าแสน <laughs> ถ้าถามเอาแล้วอีกห้าแสนหายไปไหนอะ ถ้าสมมติว่าคุณขายของทั้งหมดที่คุณมีเอาไปใช้หนี้วงเงิน OD ได้แค่ห้าแสนอะถ้าเกิดคุณก็ยังติดหนี้ OD ติดหนี้แบงก์อยู่ห้าแสนทีนี้หนาวเลยนะหาไม่เจอแล้วว่าไอ้เงินห้าแสนมันไปอยู่ไหน ผมก็จะบอกว่าเงินห้าแสนมันไปอยู่ไหนไหมก็คุณก็ไปใช้จ่ายไงคุณเอาไปใช้จ่ายกินใช้ถ้าธุรกิจคุณไม่ไม่ไม่ขาดทุนนะ อ่าถ้าธุรกิจคุณไม่ขาดทุนนะก็คือคุณเอาเงินไปใช้จ่ายนอกระบบเอาใช้จ่ายส่วนตัวของคุณ แต่ถ้าเกิดธุรกิจคุณขาดทุนเนี่ยไอ้ห้าแสนหายไปไหนก็คือห้าแสนก็คือขาดทุนนั่นแหละแล้วมันก็กินเนื้อของคุณไปเรื่อยๆนะครับนี่คือกรณีวงเงิน OD กรณีที่หนึ่งคือ ขายสต็อกมากลบ OD นะครับ กรณีที่สอง ก็คือ จ่ายแม่งเข้าไป มากกว่า มากกว่าดอกเบี้ยอ่านะครับเช่นเดือนนี้ดอกเบี้ย เจ็ดพัน คุณก็จ่ายเพิ่มไปอีก สามพัน เป็น หมื่นหนึ่ง ไปตัดต้น นะเดือนหน้าดอกเบี้ยก็ประมาณ เจ็ดพัน อีกคุณก็ไปจ่ายเข้าไปดี สามพัน เอ้ยจ่ายไป หมื่นหนึ่ง ไปตัดต้นอีก สามพัน ไปเรื่อยๆแบบนี้เดี๋ยวมันก็หมด นะไปเรื่อยๆแบบนี้เดี๋ยวมันก็หมด เออหรืออีกกรณีนึงทำเป็นเส้นตรงก็ได้นะคุณ คุณมีวงเงิน OD หนึ่งล้านนะครับ คุณอยากหมดหนี้ ภายในเอ่อ สิบปี <laughs> สมมุตินะ สิบปีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเดือน ถูกป่ะคุณก็เอาหนึ่งล้านตั้งหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเดือนเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเดือนละ แปดพัน ได้ป่ะ เดือนละ แปดพัน อ่ะคุณก็ต้องจ่ายเข้าไปเดือนละ แปดพัน ไม่รวมเงินไม่รวมดอกเบี้ยนะ อ่าสมมติสิ้นเดือนนี้คุณจ่ายไปก่อนเลย แปดพัน ปุ๊บพอดอกเบี้ยสิ้นเดือนมันพอคุณจ่ายวันที่สามสิบ แปดพัน พอพอวันที่สามสิบเอ็ดดอกเบี้ยมันขึ้นมา เจ็ดพัน คุณก็ไปจ่าย เจ็ดพัน เดือนหน้าเหมือนกันคุณก็ไปจ่าย แปดพัน ดอกเบี้ยเท่าไหร่คุณก็ไปจ่ายเพิ่มจากดอกจาก แปดพัน เข้าไปอีกดอกเบี้ย หกพันห้าร้อย คุณก็จ่าย แปดพัน บวก หกพันห้าร้อย อีกเดือนนึงดอกเบี้ย หกพัน คุณก็จ่าย แปดพัน บวก หกพัน ไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วคุณก็ไม่ต้องเอามาใช้แล้วไม่ต้องตีเช็คออกไปใช้แล้ว ค่อยๆพยายามลดหนี้ลงมันก็ใช้มันก็ลดหนี้ได้อะ เพราะนั้นไม่ต้องถามว่าจะมีวิธีการลดหนี้บัตรเครดิตยังไงมีวิธีการลดหนี้วงเงิน OD ยังไงก็คือพูดง่าย ก็ใช้ให้มันมากเอ้ยก็ใช้หนี้เขาให้มันมากกว่าที่เราใช้เองสินะก็เอาเงินไปปิดยอดไปปิดหนี้อ่ะดีนอกจากเอาไปปิดแล้วไม่ต้องดึงกลับมาใช้ใหม่ ก็แค่นั้นเองมีวิธีแค่นั้นแต่บางคนบอกว่า เอออยากให้มันหมดหนี้จริงๆด้วยการบังคับตัวเองเพราะนะครับถ้าเกิดอยากให้ธนาคารบังคับเนี่ย ผมบอกเลยว่าข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้าเกิดคุณทำไม่ได้แล้วคุณจะกลายเป็นหนี้เสียเอานะ เพราะว่าถ้าเกิดเราบังคับตัวเองเนี่ยเช่นที่เมื่อกี้ผมบอกว่า เราต้องจ่ายเข้าไปเดือนละ แปดพัน ถ้าเราอยากหมดหนี้ภายใน สิบ ปี ถูกไหม คุณจ่ายไปเดือนละ แปดพัน บวกดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้น นะครับไปเรื่อยๆนะครับแต่สมมุติว่าเดือนนี้คุณหาไม่ได้มันไม่ถึง แปดพัน น่ะ มีได้แค่ สี่พัน บวกดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นอีกกี่บาทก็บวกเข้าไป คุณก็จ่ายแค่นั้น นะครับไม่มันไม่มีการบังคับเพราะยังไงดอกเบี้ย OD เนี่ย อ่า OD มันจะจ่ายมันจะลดลงไปเรื่อยๆเองเรื่อยๆโดยอัตโนมัติ สมมุตินะฮะสมมุติว่าคุณมีวงเงิน OD อยู่หนึ่งล้านบาทแล้วคุณลดหนี้จนเหลือ ห้าแสน ลดหนี้จนลดจนเหลือ ห้าแสน ห้าแสน ดอกเบี้ยเดือนประมาณ สามพัน กว่าบาทสมมติ คุณไม่คุณไม่เอาเงินเข้าเลยนะ สองปีนะ เงินมันก็ยังไม่ท่วมเพราะว่ามันก็จะมีดอกเบี้ยเดือนละ สามพัน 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 ทบกันไปเรื่อยๆแต่ดอกเบี้ย OD เนี่ยมันจะทบต้นทบดอกนะเพราะมันจะอยู่ในกองกองหนี้ตัวนั้น นะครับ คุณก็จะไม่เสียประวัติ <laughs> คุณจะไม่เสียประวัติสมมติคุณมีวงเงินหนึ่งล้านบาทแต่วงเงิน OD คุณใช้ไปแค่ ห้าแสน มันจะมีดอกเบี้ยขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะแล้วคุณไม่ไม่เอาเงินไปเข้าเลยคุณก็ไม่เสียประวัติเพราะมันยังไม่เกินวงเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะบีบบังคับตัวเองด้วยการบอกธนาคารว่าเฮ้ยไม่ไหวละกูมีวงเงินกับมึงหนึ่งล้านบาทไม่หมดหนี้สักทีกูขอแปลงหนี้เป็นเงินกู้แล้วกันแล้วก็ผ่อนกันไปเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับอาจจะต้องผ่อนเดือนละหมื่นหรือเดือนละหมื่นสอง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเดือนนั้นเนี่ยคุณไม่มีหมื่นสองไง คุณซวยนะเพราะถือว่าคุณผิดนัดชำระหนี้งวดที่หนึ่ง พองวดที่สองคุณต้องหาเงินไปจ่ายเขาหมื่นสอง สองงวดก็คือ สองหมื่นสี่ นะถ้าเกิดจ่ายไม่ได้สามเดือน ต้องไปขอปรับโครงสร้างหนี้นะเสียประวัติอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีวงเงิน OD เนี่ย เราลดของเราเองได้ ทำไมอ่ะทำไมจิตใจเรามันไม่สามารถ ที่จะ มีกำหนดกฎเกณฑ์กับตัวเองได้หรือจิตใจที่มันเข้มแข็งพอที่จะ กลบหนี้ไปแล้วแล้วไม่ไม่ตีเช็คเอาหนี้ออกไปใช้ใหม่หรือเอาเขาเรียกว่าไงไม่เบิกเงินกู้ออกไปใช้ใหม่ ทำไมจิตใจเราไม่เข้มแข็งพอขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือผมเองก็พูดแต่ผมก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะ <laughs> ผมเองก็เป็นเหมือนเพื่อนๆแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือกับดักที่ธนาคารเนี่ย มันวางเอาไว้นะครับผมก็ คิดว่าไอ้คนที่แม่งคิดทฤษฎีบัตรเครดิตหรือว่าทฤษฎีวงเงิน OD ขึ้นมาได้เนี่ยในส่วนของแบงค์เนี่ยแม่งโคตรเก่ง แม่งกิน กันจนไปเรื่อยๆ เกาะกินเป็นปลิงไปเรื่อยๆ อย่างนี้เลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อธิบายหลากหลายข้อมูลให้ฟังแล้ว เพื่อนๆไปพิจารณากันเองแล้วกันว่าอยากจะหมดหนี้บัตรเครดิต อยากจะหมดหนี้วงเงิน OD เนี่ย เราควรจะต้องทำยังไง แล้วมีวิธีการยังไง นะครับ ก็พูดมาซะยืดยาวขนาดนี้ ลองเอาไปประมวลผลแล้วก็ลองนึกดูเองแล้วกันว่าเราจะควรจะเอาไปทำอย่างไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คลิปวันนี้ผมไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะฮะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหนึ่งช่องทางที่พูดคุยกับผมนะครับ ไลน์ ผมนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ ใส่เครื่องหมาย แอด นะครับ แล้วก็เขียนว่า Antonio นะครับ at A N T O N I O นะ ดูตอนต้นคลิปได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม ไลน์ อะไรนะครับ แล้วก็ เข้ามาดูช่วงที่ผม YouTube Live ได้นะครับ ผมจะไลฟ์ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ทุกวัน อาทิตย์ถึงวันพฤหัสเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งนะฮะ เข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ สองช่องทาง โอเค สำหรับวันนี้ไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ